กระทรวงกลาโหมกัมพูชาแถลง ทหารไทยเหยียบกับระเบิดที่หลงเหลือจากสงครามด้วยตนเอง กรุงพนมเปญ วันที่ 20 กรกฎาคม 2568 พลโทหญิงมาลี โซเชียตา ปลัดกระทรวงกลาโหมและโฆษกกระทรวงกลาโหมแห่งราชอาณาจักรกัมพูชา ได้ออกแถลงการณ์ปฏิเสธข้อกล่าวหาของฝ่ายไทยที่กล่าวหากัมพูชา เกี่ยวกับการบาดเจ็บของทหารไทย จากการลาดตระเวนบนเส้นทางใหม่และเหยียบกับระเบิด กระทรวงกลาโหมแห่งราชอาณาจักรกัมพูชา ขอปฏิเสธอย่างสิ้นเชิงต่อข้อกล่าวหาของฝ่ายไทย ที่กล่าวหากัมพูชาเกี่ยวกับการบาดเจ็บจากกับระเบิดของทหารไทย 3 นาย เมื่อวันที่ 16 กรกฎาคม 2568 ในหมู่บ้านเตโจมรกต ตำบลมรกต อำเภอจอมกษัตริย์ จังหวัดพระวิหาร ขอเน้นย้ำว่ากัมพูชาได้เตือนฝ่ายไทยอยู่เสมอ ให้ปฏิบัติตามข้อตกลงเรื่องเส้นทางลาดตระเวนอย่างเคร่งครัด เนื่องจากพื้นที่เหล่านี้ยังมีกับระเบิดที่ยังไม่ระเบิดจำนวนมาก ซึ่งแม้แต่ประชาชนชาวกัมพูชาก็ได้รับอันตรายด้วยเช่นกัน ในความเป็นจริง ทหารไทยได้ฝ่าฝืนข้อตกลงที่ระบุไว้ในบันทึกความเข้าใจปี 2000 หรือ MOU 2000 และได้การลาดตระเวนผิดไปจากเส้นทางเดิม โดยสร้างเส้นทางใหม่เข้าไปในพื้นที่ที่อยู่ในอำนาจอธิปไตยของกัมพูชา ตามแผนที่มาตราส่วน 1 ต่อ 200,000 ซึ่งเป็นผลมาจากการปักปันเขตแดน และปักปันหลักเขตแดนอินโดจีนสยาม ตามเจตนารมณ์ของอนุสัญญาฝรั่งเศสสยามในปี 1904 และสนธิสัญญาฝรั่งเศสสยามในปี 1907 จนทำให้เกิดอุบัติเหตุจากกับระเบิด ซึ่งเป็นซากที่หลงเหลือจากสงคราม การเคารพอำนาจอธิปไตยและกฎหมายระหว่างประเทศไม่สามารถทำได้เพียงแค่พูดโดยไม่มีการกระทำ ดังนั้นกัมพูชาเรียกร้องให้ฝ่ายไทยปฏิบัติตาม MOU 2000 อย่างเคร่งครัด และใช้กลไกทางกฎหมายระหว่างประเทศอย่างเต็มที่ ซึ่งรวมถึงศาลยุติธรรมระหว่างประเทศหรือ ICJ ในการแก้ไขข้อพิพาทเขตแดนของทั้งสองประเทศ เพื่อนำมาซึ่งสันติภาพที่แท้จริงและยั่งยืน พร้อมทั้งป้องกันอันตรายหรือการสูญเสียชีวิตของประชาชนผู้บริสุทธิ์ด้วย ในขณะเดียวกัน เหตุการณ์ข้างต้นยังก่อให้เกิดคำถามว่า ผู้นำทางทหารของไทยมีเจตนาที่แท้จริงอย่างไร ที่เต็มใจส่งทหารของตนไปลาดตระเวนผิดเส้นทาง แม้จะรู้ล่วงหน้าว่าพวกเขาอาจเผชิญกับอันตรายจากกับระเบิดที่หลงเหลือจากสงคราม ซึ่งกัมพูชาได้เตือนอยู่เสมอ หรือนี่คือความพยายามที่จะสร้างความตึงเครียดที่อาจผลักดันสถานการณ์ไปสู่การเผชิญหน้า กระทรวงกลาโหมยังคงเรียกร้องให้ฝ่ายไทยหยุดกิจกรรมใดๆ ที่ละเมิดบูรณภาพเหนือดินแดนของกัมพูชา และหลีกเลี่ยงการกระทำที่คุกคามการรักษาสันติภาพตามแนวชายแดน ในฐานะประเทศที่ได้รับผลกระทบจากกับระเบิด กัมพูชาได้มีบทบาทอย่างแข็งแกร่งในการปฏิบัติตามพันธกนิ ในฐานะรัฐภาคีของอนุสัญญาว่าด้วยการห้ามใช้กับระเบิดสังหารบุคคล หรืออนุสัญญาออตตาวา กัมพูชาได้รับการยอมรับและยกย่องอย่างสูงจากประชาคมนานาชาติ ไม่เพียงแต่สำหรับความสำเร็จในการกวาดล้างและทำลายกับระเบิดสังหารบุคคลทุกชนิดเท่านั้น แต่ยังได้มีส่วนร่วมอย่างมากในความพยายามของสหประชาชาติ ในการกวาดล้างกับระเบิดในประเทศที่ได้รับและกำลังได้รับผลกระทบจากสงคราม กรุณากดติดตามบัญชีของ Thai News Post เพื่อรับข่าวสารใหม่ๆ และเรื่องจริงจากทั่วโลก ขอบคุณค่ะ